ครับสวัสดีครับพบกับช่องทัพพูชาแนลนะฮะวันนี้ก็มีการล้มวัวนะครับ นะครับ
ไทยนี่ละบ้านเฮานี่ละมันเรียบ
เอาเมื่อแดงก็มันต้องเตือนแล้วไงลังเฮง ไฟมันแดงก็ต้องเดินเออ
เดือของพระตามันเออเฮ็ดนั่นน่ะเหรอ
ลองมันนะ เดี๋ยวมันสิเดี๋ยว
เห็นมือนี่ละหน้ามันค่าอย่างเช่น
ผิดกฎหมาย
บอ
เพิ่งเอาเลยสุดละมั้งหกขนาด
นี่มะพร้าว
มีไว้เด้อไปคำแม่แล้วก็ดี
แส
ร้องไห้เขาว่าเสือร้องไห้
ตัวอย่างอื่นนะ
เสือร้องไห้นะ
ขาคอคือมันนี่
เสือร้องไห้
แต่มีห้าตัวอย่างอื่น
เสือร้องไห้ ไปเสียงได้ว่าก๊อปมือ
ก็จะแบ่งเป็นส่วนๆเด้อเนี่ย เอฟ ซี นะ งัวตัวใหญ่เต็มนี่
มึงมาถามสดๆกับแม่ตายเพิ่มมึงก็เบิ่งไฟมันหรอ
นี่คือเสือร้องไห้นะกินสดๆเลย
เย็นตัวให้ตัวตัวมันเลี้ยตัวไข่ได้ จะเป็นไหน
ครับครับเอาไหมด้วยเอาไหมด้วย อ่า อ้ำโอเคแซ่บ นะครับร้านที่สอง ใหญ่มากเลยนะครับเนื้อสดๆนะครับจาก มี มีน้ำจิ้มมา
คาคอคือเดียวได้แบบนี้
ตายก็เดียว
เอาเลยร้านเอาเลยเอาเลย
เต็มที่เต็มที่นะฮะ
นี่เป็นอันนั้นก็ไม่เบื่อกันได้หมอมันได้แต่ในหน้าที่ไทยใน
<laughs>
ที่เยอะ ไทย
ขาที่สาม
เพื่อนโม่ก็ยังไม่ได้กินซีดเลยสิ มันโผล่พันเย็บพระโบ
แซ่บปะ แซ่บอืมแซ่บเนาะ
มันโผล่ข้างนึงเนี่ยมัน
ก็ลุงอะไรมันเขากินเนี้ย น้อยคน
โป๊กนานมันโป๊กนะนะขี้มูลเท่านั่นนั่นน่ะ เราจะชิมนะครับ เอฟ ซี ชิมพี่น้อง เนี่ยนะครับเสือร้องไห้นะฮะส่วนเนี้ย โครงเลยนะ
แห้งเนี่ย
เอาเอาทุกคน
นี่เด้ เตี้ยมึงได้กูหาชักโน่นนี่
เออลาย
นี่คือเออ
มันอ้วนได้ไหมอันนี้เอาทั้งมันยับ ผสมเดียวไปมันกัดกำย้ำ
อันนี้ของห้องว่าเผือก
ไข่ขนูนแล้วเนาะ แกหนูซุปเลือดเลยนั่นนั้น
น้ำแพ้ข้าวหนูวะ
หัวนานี่เนาะ
ของคณะ
แค่ไหนวะ เอาแล้วเอาแล้วปะ เอาก่อนนะ
พ่อน่ะนอนนะที่แม่
นอนบ่เหลือใครอยู่บ่ เอาแล้ว
คนไข่เข้า
มันลอยลงมันก็ลึดลงทุกคนนี่แหละ ย่ำไปย่ำมามันลึดลงมิวเบอร์ลงคืนมีได้วันนี้ มันมืดมันแก่นเขาแก่นเขาเนาะ ย่ำไหลไปเลยไกลไม่ที่ย่ำเพื่อเละเพื่อเปียก็มีเละมันกูลงคอ
อาหารสิงโต
โอ้เข้าเข้าเข้า
ขาวขาว ขาวขาว
เฮ้ยย้อยปาก มาเสียก็มากอเขาไม่คืนกว่าเขาไม่แซ่บนี่
โยกยังไปได้นี่
ไปแล้วไปแล้วไป
ข้างล่างข้างจริงมันลงมา
ไปเป็นอันนี้ติ
ที่มันเจอเกียร์มาแล้ว
แต่พอดีแล้วใช่กับกอละมอนไม่ได้ไปนะ
มันจะลงมา
ไปได้ ลงมาหมดเลยไม่ได้ไปนะมากอ
เลี้ยวลงขึ้นไป
ไปกินมองมันแซ่บผู้สีแต่ลายแซ่บ
นี่เออตั้งไว้
โอ้ยเยอะตับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าเถอะ
เองก็เยอะตับมัน ลูกตัวแล้ว ลูกสองตัวนี่เยอะนะ
เราตุ้มยับยับมันมาอยู่เดี๋ยวกินมันก็เงี้ยว
เขาไม่ได้
เงี้ยวต้องต้มมันกินได้หรอ
เดี๋ยวมันมันยาจะเฟื่อมากกว่า
โอ้ยกูเราไปลงแน่เดียวเขาแม่
โอ้ขึ้นไหม
เปิดตั้งตัว
ว่า
เอ๊ะจะบอก
เป็นยังไง
นี่ทางนี่ก็ขึ้นอยู่เนาะ
เน่าหมด มันละโจคอมีหาคือคนที่
อะไร
นี่หาเขาก็ต้องให้กินเหล้า
ผมหันโอ้ยผมหันหันหันมาอยู่
ไล่เงี้ยไล่เงี้ยได้นะเด้อ
มีพอแล้ว
เดี๋ยวปะ
พอแล้วพอแล้ว
นัดนัดนัดพี่เป็นอะไรนัดไปได้ไหมได้ พี่ไม่กินได้ได้ ได้เลยไม่ถึงโง่ได้มึงเลย มีแต่ใคร
พอแล้วกูเหลียวกูตายกู
ดิ้นแล้ว
คน
พี่เป็นอะไรนัดได้
เหลือคอเอ้คอของกู
กุ้งคือเราด้วยมันไม่ลุกเราอันนี้คือเป็นมันไว้กุ้งแล้วบ่ ต้องบอกมันมีที่กูก่อนหลัง คนมาเขียนหลังก็เนี่ยผมจะเดินละตายแล้ว เอาเลยมาให้โคตรมาให้
ให้ขยะของเราให้ครับ
สิบหก สิบหก
อันละเปียตอนนั่นตัดมันเหรอ
แล้วตะวันปั่นนั่น
เด็กคำลงคนละไอ้มึงแรง ไรสด
นะครับเต็มที่นะครับแซ่บแซ่บ จุนะครับสดๆเลย
อืมเอาไป
นี่ขาโครง
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
งาได้ว่าว่าไลฟ์สดได้ มาทั่วประเทศได้นี่
นี่เด้อ
นี่นะโอ้ย
กดแต่ยามาถ่ายห้าหมา
นี่มารับนะวันนี้
วัดทุกคนดิ
กดไลค์เขาพี่เขาเขาได้เงินแล้ว